สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Easy Food Good Health by Andy ค่ะ วันนี้นะคะแอนก็มีเค้กสูตรนึ่งมาฝากอีกหนึ่งสูตรนะคะ นั่นก็คือเค้กโกโก้ค่ะ เป็นเค้กโกโก้สูตรนึ่งนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะเริ่มแรกนะคะเราก็จะทำการร่อนแป้งก่อนเลยนะคะ โดยที่แป้งที่แอนเลือกใช้นะคะ ในรอบนี้จะใช้เป็นแป้งเค้กค่ะ ใส่แป้งเค้กลงไปนะคะ ตามด้วยผงฟูค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ร่อนประมาณ1ครั้งค่ะ แป้งเค้กเนื้อเขาจะละเอียดอยู่แล้วค่ะ พอเราร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นำผงโกโก้ลงมาร่อนค่ะ เพื่อที่ให้ผงโกโก้กระจายตัวนะคะ จะได้คนแล้วละลายง่ายยิ่งขึ้นค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ สามารถที่จะใส่น้ำตาลทรายลงไปพร้อมกันเลยได้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แต่เนื่องจากว่าแอนลืม ก็เลยไปใส่ในขั้นตอนท้ายๆค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะนำไปลองทำดูนะคะ ให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราคนให้เข้ากันแล้วก็ค่อยๆเติมนมสดลงไปค่ะ แอนใช้เป็นนมสดรสจืดนะคะ จะแบ่งใส่ทีละน้อยแล้วก็ค่อยๆคนค่ะ จนกระทั่งแป้งละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ ที่เวลาเราคนแป้งเนี่ย แป้งเขาจะค่อนข้างหนืดนะคะ แล้วก็จับตัวเป็นก้อนนะคะ เราก็จะค่อยๆใส่นมสดลงไปค่ะค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็ค่อยๆคน วิธีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะคอนโทรลเพื่อไม่ให้แป้งเหลวเกินไปค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่ลงไปทีเดียวแล้วเนี่ย แป้งจะเหลวมากๆ แล้วทำให้แก้ไขลำบากค่ะ สำหรับมือใหม่นะคะ แอนแนะนำให้ทำแบบนี้จะดีกว่าค่ะ แอนใส่น้ำตาลทรายลงไปในขั้นตอนนี้เพราะว่าลืมใส่ไปในขั้นตอนแรกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆทำอย่าลืมนะคะว่าใส่ไปตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย จะทำให้คนง่ายกว่าค่ะ ค่อยๆเติมนมสดลงไปนะคะ จริงๆแล้วในส่วนของนมสดนี่เพื่อนๆสามารถใช้เป็นนมสดรสหวานเลยก็ได้นะคะ แล้วเราค่อยเติมน้ำตาลทรายทีหลังก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะได้ให้รสหวานตามที่เราต้องการ ตอนนี้แป้งก็เริ่มละเอียดมากขึ้นแล้วนะคะ แต่ก็ยังเป็นเม็ดอยู่ เราก็คนต่อไปค่ะ จนกระทั่งแป้งนี้ไม่เป็นเม็ดนะคะ แล้วก็เนื้อเนียนใสค่ะ ปกติแล้วในการทำเค้กนึ่งทั่วๆไปแอนก็จะคนไม่นานนะคะ แต่สำหรับในส่วนของเค้กโกโก้สูตรนึ่งนี้จะใช้เวลาในการคนค่อนข้างนานหน่อยค่ะ พอคนจนทุกอย่างนะคะละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จะสังเกตเห็นว่าแป้งนั้นจะใสขึ้น แล้วเนื้อก็จะเนียนขึ้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ พอเราใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วนะคะ ก็ให้คนให้เข้ากันเลยนะคะ สักพักหนึ่งค่ะ จนเป็นเนื้อเดียวกัน พอเราได้แป้งเนื้อเนียนประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งไว้ค่ะ พักแป้งไว้ประมาณ 45 นาทีนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งไว้ครบเวลา 45 นาทีแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตรงเนื้อแป้งจะมีฟองอากาศเกิดขึ้นนะคะ ก็ให้เราใช้ไม้พายนะคะ คนไล่ฟองอากาศออกค่ะ หลังจากที่เราคนไล่ฟองอากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นำไปตักใส่ถ้วยพิมพ์นะคะ โดยที่ถ้วยพิมพ์นี่อาจจะใช้เนยขาวทาที่ก้นพิมพ์ค่ะ หรือถ้าใครจะใช้เป็นน้ำมันก็ได้นะคะ เวลาที่เรานึ่งขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนื้อขนมจะได้ไม่ติดกระดาษเวลาแกะออกค่ะ พอตักใส่เรียบร้อยเราก็จะนำไปนึ่งด้วยไฟแรงนะคะ นึ่งประมาณ 12 นาทีถึง 15 นาทีก็สุกแล้วค่ะ ในส่วนของเค้กโกโก้สูตรนึ่งค่ะ วิธีการเช็คดูว่าสุกหรือยังนะคะ ก็ให้ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้ม ถ้าไม่มีเนื้อเหลวๆติดขึ้นมาก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเค้กโกโก้สูตรนึ่งทำไม่ยากเลยสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ